ด่วนฝนเพิ่มอีก 2 วันกักเก็บน้ำด่วน หลัง 29 กรกฎาคมเอาอีก เตรียมอีกรอบพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พอลงเวลาใช้ทาง Facebook วันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝนฝนตกหนักถึงหนักมาก ก็ยังคงเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบน รวมถึงแนวโน้มฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน รวมถึงการกักเก็บน้ำในช่วงนี้ไว้กินไว้ใช้ช่วงต้นเดือนสิงหาคมฝนจะน้อยลงอีก แนวโน้มฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับในช่วงนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ฝนลักษณะของฝนจะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง บริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคอีสาน รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ส่วนภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบน ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นฝนตกหนักถึงหนักมาก แต่ก็มีฝนปานกลางฝนเล็กน้อยบางจุดบางพื้นที่เช่นกันนะครับ ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในช่วงนี้ก็ยังคงมากอยู่นะครับเน้นในวันนี้และวันพรุ่งนี้ 2 วัน 28-29 กรกฎาคมที่จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ รีบกักเก็บน้ำเอาไว้กินเอาไว้ใช้เพื่อการอุปโภคและบริโภค คาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเอาอีกแล้วนะครับ หลัง 29 กรกฎาคมนะครับ คือตั้งแต่ 30 กรกฎาคมถึง 10 สิงหาคมนะครับ เตรียมรับมืออีกรอบในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงอีกนะครับในทุกภาค ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ แต่ก็ยังคงมีฝนเป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเข้ามา แต่นะครับบริเวณพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังในช่วงนี้ฝนตกหนักถึงหนักมาก ก็ยังคงเป็นบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนอยู่นะครับ โดยเฉพาะเชียงราย พะเยา น่าน หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร รวมถึงนครพนมนะครับ เพราะอะไร เพราะในขณะนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมที่บริเวณเวียดนามทางตอนบน รวมถึงอ่าวตังเกียนะครับ ดังนั้นก็ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณดังกล่าว ดังนั้นทางภาคเหนืออีสานทางตอนบน ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่ง พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังปานกลางปกคลุมทั้งทะเลอันดามัน ทั้งทะเลอ่าวไทยและประเทศไทยทำให้คลื่นลมมีกำลังปานกลางนะครับบริเวณพื้นที่ภาคใต้ คลื่นสูงบริเวณทะเลอ่าวไทยทางตอนบนสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร อันดามันตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้นะครับ ดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ จึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนนะครับ ในเรื่องของฝนตกหนักมากบริเวณภาคเหนือทางตอนบน ในวันนี้ 28 กรกฎาคม ภาคเหนือตอนบนจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ตั้งแต่เชียงราย พะเยา และจังหวัดน่านนะครับ เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ดังนั้นขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักมาก ฝนสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ระวังผลกระทบจากอุทกภัยในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวมินจะพามาเช็คพิกัดมาปักหมุดพื้นที่ฝน 28 กรกฎาคม จะเริ่มจากเวลาประมาณ 18 นาฬิกา ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ ทองผาภูมิ 1.3 อุ้มผาง 4.1 แม่สอด 3.3 อมก๋อย 2 ขุนยวม 3.1 เชียงใหม่ 1.2 งาว 0.8 เชียงราย 3.2 ท่าขี้เหล็ก 2 ปัว 7 ชัยบุรี 6 อุตรดิตถ์ 5.3 พิษณุโลก 4.5 หล่มสัก 1.1 เวียงจันทน์ 4.5 ท่าแขก 6.8 มุกดาหาร 1.1 โพชัย 3.3 อุบลราชธานี 4.4 ปากเซ 20 อัตตปือ 1.5 พระนครศรีอยุธยา 8.6 สามโคก 7.5 บางเลน 7.4 กำแพงแสน 3.3 นครปฐม 3 โพธาราม 1 กรุงเทพมหานคร 2 ปากเกร็ด 4 นครนายก 7.7 ปราจีนบุรี 5.7 บ้านหนองไฮ 2.3 พนมสารคาม 1.6 ฉะเชิงเทรา 1.4 21 นาฬิกาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนเน้นบริเวณพื้นที่ ทองผาภูมิ 1.5 อุ้มผาง 2.6 แม่สอด 3 ขุนยวม 1.2 เชียงใหม่ 1.5 งาว 1.5 เชียงราย 3.2 ท่าขี้เหล็ก 4.7 ปัว 3.8 ชัยบุรี 4.1 เวียงจันทน์ 9.5 บ้านท่า 3.3 ท่าแขก 8.6 มุกดาหาร 2.3 ปากเซ 2 และอัตตปือ 1.4 คืน 28 กรกฎาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ ขุนยวม 1 เชียงราย 9.3 ท่าขี้เหล็ก 12.4 เชียงใหม่ 2 งาว 2.4 ปัว 2.1 ชัยบุรี 2.4 เวียงจันทน์ 2 ท่าแขก 9.5 บ้านท่า 2.3 และมุกดาหาร 2.6 6 นาฬิกา 29 กรกฎาคม เชียงราย 6.2 ชัยปราการ 1.7 พาน 1.8 เชียงดาว 2 พะเยา 0.8 เชียงใหม่ 3 เชียงคำ 3.3 หลังจากนั้นก็ยังคงมีตกนะครับ ปริมาณการกระจายตัวของฝนลดลงบ้าง และเริ่มอีกครั้งในช่วงบ่าย 29 กรกฎาคม 2568 ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 27-28 กรกฎาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 29-33 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 28-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกและชายฝั่งฝนร้อยละ 70 ตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนร้อยละ 60 ตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละ 20 ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 34-36 องศา สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 20 ส่วนมากระนอง และพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ